ผ่อนคลายครับผ่อนคลายครับผ่อนคลายครับ โอเค ต้องพูดหลายที่หน่อย นี่คือการประกอบหลายเสร็จแล้วเอ้ยพูดผิดไม่เสร็จที นี่คือดาวกระจาย ทิ้ง ครับ แล้ว นี่ก็คือดาบของพวกเรา ที่น้องชายผมได้ทำลายไปอย่างเรียบร้อย นั่นก็คือ คนที่ใส่ชุด Mask Rider OOO นั่นเอง เก๊กเท่ทึก
ทึก
นี่ โอเคแล้วนี่ก็คือดาบ ถือ ชิง แล้วก็ทำท่าฟันไปฟันมา และนี่ก็คือเข็มขัด ทิ้ง แล้วกระเป๋าตังค์ของผมก็คือที่แปลงร่างถือ แปลงร่างทิ้งทิ้งทิ้ง แล้วนี่ก็คือที่เก็บดาบ จึ๊บใส่ยากหน่อย จึ๊บปิดไป อ้าวไม่นะ ดาบจะสามารถแยกร่างเป็นสองท่อนได้ แล้วก็ นี่คือ พังแล้วครับแม่บังอะแม่บังอะอย่างแรงเลย แม่บัง
Bye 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 bye
โอ้ ยแม่คนเดียว
น้องพัด bye bye เร็วมาสค์ไรเดอร์
นี่คือที่เก็บกระเป๋าตังค์เอ้ยไม่ใช่ที่เก็บแปลงร่างครับ รอย
สายลับเอ็น bye bye.